โสฬสปัญหา ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน ครั้งที่ สิบหก อุปสีวมาณพปัญหาตอนที่สอง รู้กุปปธรรมอกุปปธรรม อาศัยสมาธิธรรมวิปัสสนาปัญญาและกิเลสให้หมดสิ้น ทรงแสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมได้แสดง โสฬสปัญหานำสติปัฏฐาน มาโดยลำดับจนถึง อุปสีวปัญหาที่หก ซึ่งอุปสีวมานพได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ความว่าข้าพระเจ้าผู้เดียวไม่อาศัยพระองค์ไม่อาจเพื่อที่จะข้ามโอคะคือห้วงน้ำใหญ่อันหมายถึงห้วงทุกข์หรือห้วงกิเลสได้ขอให้พระองค์ตรัสบอกอารมณ์เป็นเครื่องยึดหน่วงที่จะได้อาศัยข้ามห้วงนี้ดังนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสตอบความว่าให้ท่านมีสติเพ่งอากินจัญญายตนะอาศัยอารมณ์ ว่าไม่มีข้ามโอคะคือข้ามห้วงเถิดจงละกามทั้งหลายเว้นเสียจากความสงสัยทั้งหลายดูความสิ้นไปแห่งตัณหาคือความทะยานอยากให้เห็นประจักษ์ชัดทั้งกลางคืนกลางวันดังนี้ซึ่งได้แสดง อธิบายแล้วอุปสีวมานพได้กราบทูลถามต่อไปว่าผู้ที่มีราคะคือความ ติดใจยินดีในกามทั้งหลายทั้งปวงสิ้นไปแล้วละอารมณ์อื่นอาศัยอากินจัญญายตนะคืออารมณ์ ว่าน้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มีเท่านั้นน้อมไปแล้วในอากินจัญญายตนะอันเป็นเครื่องปลดเปลื้อง สัญญาอย่างประเสริฐจะพึงตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้นไม่เสื่อมไป บ้างหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่าพึงตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้นไม่เสื่อมคือผู้ที่มีราคะความติดใจยินดีในกามทั้งหลายทั้งปวงสิ้นไปแล้วน้อมไปแล้วในอากินจัญญายตนะอันเป็น เครื่องปลดเปลื้องสัญญาอย่างประเสริฐเท่านั้นคืออาศัยแต่อากินจัญญายตนะกำหนดอารมณ์ว่าไม่มีเท่านั้นละอารมณ์อย่างอื่นจึงชื่อว่าน้อมไปในอากินจัญญายตนะอันเป็นเครื่องปลดเปลื้องสัญญาอย่างประเสริฐผู้ที่ปฏิบัติได้ดังนี้ก็จะพึงตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้นไม่เสื่อมคำถามและคำตอบนี้ก็สืบเนื่อง มาจากคำถามและคำตอบข้อแรกซึ่งเมื่อพิจารณาดูแนวธรรมะปฏิบัติแล้วก็จะเห็นได้ว่าพระบรมศาสดาได้ทรงแนะแนวปฏิบัติแก่อุปสีวมานพซึ่งได้ฌานสมาบัติคือได้สมาธิอย่างแน่วแน่เท่านั้นเมื่อเป็นดังนี้ห้วงน้ำใหญ่ คือกิเลสและทุกข์ทั้งหลายก็ยังคงมีอยู่เท่าเดิมไม่ลดน้อยลงไปและ อุปสีวมานพก็ติดอยู่แค่นั้น แก้ไขไม่ได้พระบรมศาสดาได้ทรงทราบพื้นปฏิบัติ ที่ได้มาของเขาจึงได้ตรัสสอน วิธีแก้ไขให้เพียงข้อสำคัญเรียกว่า สะกิดเพียงนิดเดียวให้เขาดูให้พบความสิ้นไปแห่งตัณหาให้ประจักษ์ชัดให้ละกาม ละความสงสัยอันเป็นการปฏิบัติที่อาศัยจิตที่เป็นสมาธินั่นแหละกำหนดพิจารณาดูกามดูความสงสัยดูตัณหาที่เลื่อนขึ้นมาโดยลำดับเช่นเดียวกันกับฌาน สมาบัติกล่าวคือในขณะที่ยังไม่ได้ทำสมาธิกามความสงสัยตัณหาก็ตั้งอยู่ในกามคุณารมณ์ทั้งหลายดังที่เป็นไปอยู่ ในจิต ของสามัญชนทั่วไปแต่ครั้นเมื่อมาทำสมาธิสงบกามคุณารมณ์ก็มาติดอยู่ในอารมณ์ของสมาธินั้นและในตัวสมาธิเองคือเป็นกามเป็นความสงสัยเป็นตัณหาอยู่ในรูปกรรมฐานและในสมาธิ ที่อาศัยรูปกรรมฐานแต่ครั้นเมื่อ เลื่อนขึ้นมาปฏิบัติในอรูปกรรมฐาน ได้อรูป ฌานสมาบัติ กามความสงสัยตัณหาก็มาติดอยู่ในอรูปกรรมฐาน ในอรูปฌานสมาบัติก็เป็นอันว่าไม่พ้น กามไม่พ้นความสงสัยไม่พ้นตัณหาเพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสสกิจให้ดูกามดูความสงสัยดูตัณหาที่บังเกิดขึ้นในอรูปกรรมฐาน หรือในอารมณ์ของอรูปกรรมฐานที่ปฏิบัติหรือที่ได้อยู่นั่นแหละและในตัว รูปอรูปฌานสมาบัติเองที่ได้และเมื่อดูเข้ามาดังนี้แล้วผู้ที่ปฏิบัติได้ สมาธิ ดีขึ้นแล้ว โดยลำดับมา จนถึงขั้นนั้นก็ย่อมจะรู้จะเห็นได้จะเห็นกามคือความใคร่ จะเห็น ความสงสัยจะเห็นตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากติดเพราะฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติ ละให้สิ้นไปละความใคร่ ความสงสัย ความดิ้นรนทะยานอยากแม้ที่มีอยู่ในตัวอารมณ์นั้นและในสมาธินั้นให้สิ้นไปดูให้สิ้นไปทั้งกลางวันทั้งกลางคืนและให้พบความสิ้นไปโดยลำดับดังนี้ในขั้นนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องทราบหลักปฏิบัติในพุทธศาสนาว่าการที่จะ ละกามละความสงสัย ละตัณหาให้สิ้นไปนั้นเป็นกุปธรรม ธรรมะที่กำเริบก็มี เป็นอกุปธรรม ธรรมะที่ไม่กำเริบก็มีที่เป็นกุปธรรม ธรรมะที่กำเริบก็หมายความว่ายังเสื่อมได้ก็ได้แก่การที่ละได้พ้นได้อันยังไม่ถึงขั้นมรรคผล นิพพานยังเสื่อมได้กำเริบได้แต่ว่าเมื่อปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาจนถึงเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานแล้วก็ตัดกิเลสได้เด็ดขาดตามขั้นของมรรคผลนิพพานนั้นเมื่อเป็นขั้นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลก็ตัดกิเลสได้เด็ดขาดคือสัญโยชน์สามดังนี้เป็นต้น จนถึงขั้นอรหัตตมรรคอรหัตตผล ก็ตัดกิเลสได้เด็ดขาดทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่อถึงขั้นมรรคผลนิพพานดังนี้ จึงจะไม่เสื่อมฉะนั้นตามปัญหาที่อุปสีวมานพกราบทูลถามต่อไป ที่แสดงในวันนี้ซึ่ง ใช้ถ้อยคำว่ามีราคะคือความติดใจยินดี ในกามทั้งหลายทั้งปวงสิ้นไปแล้วอาศัยอากินจัญญายตนะคืออารมณ์ว่าไม่มีหรือน้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มีละอารมณ์อื่นอันจะต้องทำความเข้าใจว่าที่ อาศัย อากินจัญญายตนะคืออาศัยอารมณ์ว่าไม่มีนั่นก็จะต้องไม่ใช่เพียงสมาธิเท่านั้น แต่ว่าอากินจัญญายตนะคือตัวไม่มีนั้นได้ เปลี่ยนมาเป็นไม่มีกามไม่มีความสงสัยไม่มีตัณหาอีกด้วยซึ่งไม่มี เพียงที่เป็นอารมณ์ของสมาธิซึ่งอุปสีวมานพเคยได้มานั้นก็เป็นเพียงสมาธิเท่านั้นซึ่งอุปสีวมานพเองก็ติดอยู่เพราะยังข้ามทุกข์ข้ามกิเลสอะไรไม่ได้ จึงต้องมากราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสแก้ มาให้ว่าต้องไม่มี กามไม่มีความสงสัยไม่มีตัณหาด้วยเพราะฉะนั้นการที่ตรงตรัสแก้ ในปัญหาแรกนั้น ก็เป็นการสะกิด ถูก จุดที่อุปสีวมานพนั้นติดอยู่ก็แจ่มแจ้งขึ้นมาแก่เขาเองเพราะฉะนั้นในปัญหาต่อมานี้ เขาจะต้องเข้าใจว่าที่ไม่มี อันเป็นอารมณ์ของอากินจัญญายตนะฌานนั้น ก็จะต้องไม่มี กามไม่มีความสงสัยไม่มีตัณหาด้วยอันเป็นทางปัญญาหรือทางวิปัสสนาอันเป็นเครื่องตัดกิเลสแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นอันว่าตัดกิเลสได้เด็ดขาดเพียงบางอย่างหรือว่าทั้งหมด ตามกำลังของมรรคผลดังกล่าวแล้วและเมื่อเป็นดังนี้จึงชื่อว่าน้อมไปแล้วคือน้อมจิตไปแล้ว หรือจะว่าพ้นไปแล้วก็ได้ในอากินจัญญายตนะ ที่มีความหมาย เปลี่ยนมาแล้ว ตามที่ตรัส ตอบเป็นไม่มีกามไม่มีความสงสัยไม่มีตัณหาเป็นเครื่องปลดเปลื้องสัญญาอย่างประเสริฐไม่ใช่ปลดเปลื้อง สัญญาเฉพาะที่เป็นอรูปที่เลื่อนมาโดยลำดับเท่านั้นแต่ว่าปลดเปลื้อง กามสัญญา กังขาสัญญาตัณหาสัญญาแม้อย่างละเอียดด้วยและเมื่อปลดเปลื้องได้จริง ก็ต้องเป็นขั้นมรรคขั้นผลขั้นนิพพานเมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ก็เป็นอกุปธรรม ธรรมะที่ไม่กำเริบเมื่อเป็นดังนี้ จึงตั้งอยู่ อย่างไม่เสื่อมเพราะเมื่อเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานแล้ว ตั้งแต่ขั้นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลขึ้นไปก็เป็นอันว่าไม่กลับกรอกอีก กิเลสที่ละแล้วไม่กลับมาอีกและเมื่อละกิเลสได้หมด กิเลสที่ละได้ทั้งหมดนั้นก็ไม่กลับมาอีก จึงเป็นอันว่าไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นเมื่อมีความไม่เสื่อม ก็จะต้อง มีความหมาย ถึงว่าปฏิบัติอาศัยสมาธิที่เป็นพื้นนั่นแหละมาเป็นทางวิปัสสนาปัญญาดู กามดูความสงสัยดูตัณหา แม้ที่มีอยู่นั้นทำให้สิ้นไปโดยปล่อยวางไม่ยึดถือเมื่อปล่อยวางได้ ก็เป็นอันว่าละกิเลสได้เด็ดขาดได้เมื่อเป็นดังนี้ก็เป็นอันว่าทำให้กามทำให้ความสงสัยทำให้ตัณหาไม่มีจริงๆเป็นบางส่วนหรือว่าทั้งหมด ตามกำลังของมรรคและผลและเมื่อละได้เด็ดขาด เพียงไร ก็ตั้งมั่นคงอยู่เพียงนั้นไม่เสื่อม มีแต่ที่จะ เจริญยิ่งขึ้นไป จนถึงละกิเลสได้ทั้งหมดดังนี้อันหนึ่งแม้ว่าตามคำถามและคำตอบ จะเป็นไปตามภูมิปฏิบัติของผู้ถามก็ตาม แต่ก็พึงเห็นได้ว่าเมื่อปฏิบัติทำสมาธิในทางพุทธศาสนาแล้วแม้จะกำหนดลมหายใจเข้าออกอันเป็นอานาปานสติ ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือจะปฏิบัติในสติปัฏฐาน พิจารณากายเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์จิตเป็นอารมณ์ ธรรมะเป็นอารมณ์ จนถึงเป็นข้อนิวรณ์ดังที่ กำลังถึงอยู่นี้ก็ตามก็ให้ปฏิบัติให้ได้สมาธิและเมื่อได้สมาธิแล้วแม้ใน อารมณ์ของสมาธิข้อใดข้อหนึ่งก็ให้หัดเพ่งดู กามเพ่งดู ความสงสัยเพ่งดูตัณหา แม้ที่มีอยู่ในอารมณ์ของสมาธินั้น และในตัวสมาธินั้น ละเสียปล่อยวางเสียและในการที่จะปล่อยวางนั้นเพียงแต่กำหนดดูให้รู้และกำหนดว่าควรจะละเสียไม่ควรจะมีแม้เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ กามความสงสัยตัณหาที่มันเกิดนั้นดับไปได้เพราะว่าเมื่อดูอยู่เพ่งอยู่ มองเห็น มองเห็นกามมองเห็นความสงสัยมองเห็นตัณหาที่ดิ้นรนอยู่ในจิต ก็ย่อมจะรู้และเมื่อรู้ก็จะสงบ จะดับและใช้วิธีพิจารณามองให้เห็นลักษณะที่เกิดดับอันเป็นอนิจจลักษณะ ลักษณะที่ถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา อันเป็นทุกขลักษณะ ลักษณะที่ บังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ อันเป็นอนัตตลักษณะดังนี้ก็เป็นเครื่องช่วย ให้เกิดความปล่อยวางในการปฏิบัติดังนี้ก็ชื่อว่าเป็นการที่อาศัยสมาธิ ทำวิปัสสนาต่อกิจของทุกๆคนที่จะต้องปฏิบัติต่อไปนั่นก็คือ ทำสมาธิให้ดียิ่งขึ้น และอาศัยสมาธิทำวิปัสสนาปัญญา ละกามละความสงสัยละตัวตัณหาให้ยิ่งยิ่งขึ้นจนกว่าจะละได้หมดจึงจะเสร็จกิจ ถ้ายังละไม่ได้หมดก็ยังไม่เสร็จกิจต้องทำกันต่อไปก็อาศัยศีลสมาธิปัญญา นี่แหละ เป็นหลักปฏิบัติตลอดไปการปฏิบัติในสติปัฏฐานก็ย่อมปฏิบัติให้เป็นไปได้ทั้งในด้าน สมถะและวิปัสสนา หรือด้านสมาธิและปัญญาดังนี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป